เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด จำกัดเพื่อ ทำความดีเพื่อสร้างบารมี จำกัดมากเลย เพราะเราหมดเวลาไปกับ การนอนเป็นหนึ่งในสามของชีวิต การทำมาหากินอีกหนึ่งในสาม ถ้าใครมี overtime ก็โอ้ หนักเข้าไปอีก คือวันหนึ่งเราแบ่งเป็นสามช่วงเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง ช่วงละแปดชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสามช่วง อาพักผ่อนแปด รับประทานอาหาร อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน สนุกสนานเพลิดเพลินดูทีวี อีกตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย อาทำงานอีกแปดถ้ามี overtime สิบ เห็นไหม วันหนึ่งเนี่ย เราเสียเวลาเนี่ยเท่ากันคือยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ได้ ไม่เท่ากันหรอก ได้อะไร ได้บุญได้กุศล ในทุกๆวันนี่ไม่เท่ากันนะ เวลาหมดไปเสียเท่ากันสูญเสียเท่ากัน แต่สิ่งที่ได้มาไม่เท่ากัน แค่นอนเฉยๆไม่ต้องไปทำความชั่วเลยนะ ก็ถือว่าไม่ได้บุญ ถ้าไปกินเหล้าเข้าไปอีก สุราเมลัยบุหรี่เล่นการพนัน เจ้าชู้ สุรานารีพาชีกีฬาบัตร เที่ยวกลางคืน ไปบาร์ไปคลับไป อะไรสารพัดไปหมด แล้วเราจะเอาอะไรมาให้มันเป็นกำไรของชีวิตไม่มี ต้องคิดดีๆนะลูกนะ เพราะเราเกิดมา สร้างบารมีและก็ทำพระนิพพานให้แจ้ง ต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ จับหลักตรงนี้ไม่ได้ชีวิตก็เหลวละ แหลกแล้วแป๋วไปแล้ว จับหลักให้ได้ หลักนี้เอามาจากไหน ก็คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านฝึกฝนตัวเอง ศึกษาเราเรียนกระทั่งบรรลุ มรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพิสูจน์ได้แล้ว เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้พ้นแล้ว จากกิเลสอาสวะ เพราะนั้นคำสอนท่านจึงเป็นคำสอนที่ถูกต้อง